งูป้องทองเป็นงูที่มีพิษอ่อน ถิ่นกำเนิดของงูป้องทอง อยู่ที่ภาคใต้ภาคเดียว ตั้งแต่ชุมพรไปถึงประเทศมาเลเซียเพื่อนบ้านเราเลยนะคะ เรามาลุ้นหมองูเล่นกับงูตัวนี้กันเลยค่ะ เป็นงูที่ดุนะคะ อ้าปากแล้วฉกเข้าหาอย่างรวดเร็วนะคะ อ้าปากแล้วฉกกัดเลยค่ะ
เขาอยู่ใกล้ๆเขาอยู่ไกลใช่ไหม
เข้าหานะคะ มีเขี้ยวกระฉกลูกโป่งแตกได้นะคะ เรามาลุ้นหมองูจับงูตัวนี้กันค่ะ ใครจะถ่ายรูปเตรียมพร้อมนะคะ หมองูจะใช้ปากจับงูค่ะ เป็นวิธีที่อันตรายที่สุดเลยนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะ ถ่ายรูปเตรียมพร้อมนะคะ ถ่ายรูปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ การแสดงของเราจบลงเพียงเท่านี้นะคะ นาคาเธียเตอร์ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน หวังว่าท่านผู้ชมจะประทับใจกับการแสดงของเรา ก่อนลุกจากที่นั่ง กรุณาตรวจสอบทรัพย์สินของท่านด้วย